อุตสาหกรรมวิดีโอเกม ก็ร้อนระอุตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวกับดีลใหญ่ที่ Microsoft ได้ยื่นข้อเสนอในการเข้าซื้อกิจการ Activision Blizzard ที่เป็นผู้สร้างเกมตระกูล Call of Duty Warcraft หรือ Diablo โดยมีมูลค่าสูงถึง หกสิบแปดจุดเจ็ด พันล้านเหรียญหรือประมาณ สอง ล้านล้านบาท ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากที่สุดเลย ถ้าหากเทียบกับบริษัทในไทยเองหลายๆบริษัทนะครับที่มีการเข้าซื้อกิจการในอุตสาหกรรมอื่นๆ ก็ถือว่าค่อนข้างทิ้งห่างเยอะพอสมควร และหากผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ท่านใดที่มองลูกหลานว่าเป็นเด็กติดเกมหรือเกมเป็นสิ่งที่มอมเมาทำให้การเรียนการศึกษานั้นถดถอยหรือแย่ลงก็ต้องให้คิดใหม่ดีๆกับข่าวนี้ ถ้าหากเป็นบริษัทอื่นก็คงมีน้ำหนักไม่มากพอที่จะโต้แย้งได้ เพราะอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่นี่คือ Microsoft บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ที่น่าจะขึ้นเป็นแท่นอันดับหนึ่งของโลก สลับไปมากับอันดับสอง เป็นเรื่องปกติไปแล้ว กับการที่ได้ยื่นขอเข้าซื้อบริษัทเกมที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้ ก็คงไม่ต้องบอกว่าตลาดของวิดีโอเกมนั้นเป็นตลาดที่สร้างรายได้ และมีผู้ใช้งานที่มหาศาลเพียงใด และผู้เล่นเกมก็คือฟันเฟืองชิ้นสุดท้ายที่จะเป็นผู้ตัดสินกับเกมเกมนั้นว่าจะได้รับความนิยมมากเพียงใด และสายอาชีพด้านวงการวิดีโอเกมนั้นยังคงเป็นตลาดที่ต้องการแรงงานด้านนี้ในระดับที่สูงแน่นอน ในมุมมอง aconztv เชื่อว่าอย่างนั้น แต่การเล่นเกมนั้นก็สร้างผลเสียให้กับผู้เล่นที่ยังไม่สามารถจัดการตารางเวลาในการเล่นได้ โดยเฉพาะเด็กๆ หรือจะเป็นวัยรุ่นมหาลัยก็ตาม เพราะช่วงอายุนี้จะว่าไปการเรียนการศึกษานั้นก็เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในการสร้างพื้นฐานต่อยอดไปยังการเรียนรู้ที่สูงขึ้น หรือแม้การใช้ทักษะที่มากขึ้น นั้นอาจจะสะดุดได้ ดังนั้นจึงอาจจะต้องมีการควบคุมหรือการเอาใจใส่จากผู้ปกครองด้วยในบางช่วงเวลา และหากเห็นแววหรือตัวน้องๆเองมีความรักและชื่นชอบในการได้เล่นวิดีโอเกมแล้ว ก็ลองเปิดใจในการสนับสนุนดู แต่ก็ไม่ใช่กับผู้เล่นทุกคน เพราะเด็กหรือผู้เล่นเกมนั้น ในบางคนหรือจะบอกว่าเป็นส่วนมากก็ว่าได้ ต้องการที่จะเล่นเกมเพื่อความผ่อนคลาย ความบันเทิงเป็นหลัก แต่เด็กบางคนหรืออาจจะเป็นส่วนน้อยเลยก็ได้นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของ aconztv ที่ได้คุกคีในวงการนี้กับเด็กๆมาพอสมควร บางคนไม่ได้มองเพียงแค่นั้น เขาอาจจะมองอีกมุมมอง หรือลึกมากกว่าการเล่นเกมเพื่อความบันเทิง เช่น ตัวละครในเกมที่เล่นอยู่นั้น มีเสียงพูดได้เหมือนกับคนจริงๆ ที่กำลังสนทนากันได้ยังไง หรือการแต่งตัวชุดตัวละครกับเกมที่เล่นนั้น ได้เป็นแรงบันดาลใจหรือแนวความคิดที่ใส่ลงไปในวิชาศิลปะที่กำลังเรียนอยู่ หรือจะคิดไปไกลกว่านั้นว่าสามารถที่จะป้อนคำสั่งอัตโนมัติ ให้ตัวเกมนั้นเล่นเองตามที่เราต้องการได้ไหม และสิ่งเหล่านี้มันได้เชื่อมโยงกลับไปหาจุดกำเนิดต้นตอของการพัฒนาและการสร้างวิดีโอเกมก่อนที่จะออกมาจำหน่ายตาม store เกมต่างๆทั้งสิ้นเพราะเกมหนึ่งเกมนั้นต้องใช้ทักษะและความสามารถในหลากหลายสาขาทั้งการเขียนบทสร้างเรื่องราวต่างๆสร้างและออกแบบรูปแบบการเล่นหรือระบบ gameplay หรือจะเป็นการสร้างเงื่อนไขวิธีการเล่นและใช้งานต่างๆให้กับตัวเกมนั้นๆรวมไปถึงการออกแบบดีไซน์ตัวละครหรือฉากภายในเกมที่สามารถใส่จินตนาการในการออกแบบมาได้อย่างเต็มที่เมื่ออยู่บนรูปของวิดีโอเกมใช่ไหมล่ะครับและการเข้าซื้อกิจการของ Microsoft ในครั้งนี้ก็หวังว่าจะให้ผู้ใหญ่หลายๆคนมองให้รอบด้านหรือลึกมากกว่านี้ว่าการเล่นวิดีโอเกมของลูกหลานหรือคนใกล้ชิดนั้นบางครั้งก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำลายอนาคตในการเรียนเสมอไปหากได้การชี้แนะหรือการแนะนำที่ถูกต้องและมีมุมมองที่เห็นว่าการเล่นเกมนั้นอาจจะทำให้ผู้เล่นเกมเหล่านั้นได้เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะเข้าไปทำงานสู่สายอาชีพอุตสาหกรรมด้านนี้หรือการที่ประเทศจีนสั่งจำกัดเวลาเด็กในการเล่นเกมที่น้อยลงในแต่ละวันที่มีข่าวออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นการสอดส่องช่วยควบคุมเด็กๆที่อาจจะยังมีวินัยที่ไม่ดีพอเหมือนกับผู้ใหญ่และช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองในบางครอบครัวที่ไม่ได้มีเวลาให้กับลูกๆหลานๆและอาจจะนำการศึกษาที่นำไปใช้ต่อยอดในการสร้างวิดีโอเกมแต่ละแขนงนั้นใส่บรรจุเข้าไปในแบบเรียนการศึกษาของแต่ละช่วงวัยแทน aconztv ก็มองว่าประเทศจีนกำลังต้องการลาผู้พัฒนาในประเทศให้มากขึ้นเพื่อรองรับกับผู้เล่นทั้งโลกที่ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองจึงไม่แปลกใจที่วงการอุตสาหกรรมวิดีโอเกมนั้นจะมีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปีถ้าหากยังไม่เชื่อล่ะก็ให้มองย้อนดู Microsoft ได้เลยว่าทำไมเขาถึงกล้าทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้กับวงการวิดีโอเกมและนี่ก็เป็นมุมมองและความคิดเห็นของ aconztv ในอีกมุมมองหนึ่งที่หยิบเอาเรื่องของการเข้าซื้อกิจการ Activision Blizzard จาก Microsoft แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีมุมมองในด้านอุตสาหกรรมนี้ยังไงกันบ้างก็นำมาแบ่งปันหรือนำมาแชร์กันได้ส่วนครั้งหน้า aconztv ก็จะมาพูดเรื่องในมุมมองของการแข่งขันระหว่าง Microsoft กับ Sony กันครั้งนี้ aconztv ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ